ถ้าฉีก MOU 43 อะไรจะเกิดขึ้น ถามว่าสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสยังต้องใช้ไหม ก็ต้องใช้ ไอ้แผนที่ฉบับนั้น ซึ่งมันมี1:200,000อยู่ตอนนี้ก็ต้องใช้ แต่จะไม่มีบันทึกที่บอกว่าขอเปลี่ยนเป็น1:50,000จะไม่มีอันนี้ เพราะว่าเป็นบันทึกการประชุมใน MOU 43 ถ้าฉีกมันก็จะเหลือแผนที่ของฮุนเซน1:200,000เท่านั้นเข้าใจไหมครับไปง่ายๆนะตัวเนี้ยให้เข้าใจกลศึกเขาก่อน คือ MOU 43 เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ขณะนี้กำลังปั้นให้มันมีปัญหา โดยบอกว่า MOU 43 เนี่ย นะข้อหนึ่งเนี่ยคือการบังคับให้เรายอมรับแผนที่1:200,000อันนี้ไม่จริง ข้อหนึ่งนะสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสอ้าวท่านดูฮะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับมันจะมีข้อกข้อขอข้อคอซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยข้อหนึ่งเขาอธิบายไว้ว่า นะ MOU 43 เนี่ยการเจรจาปักปันเขตแดนเนี่ยให้เป็นไปตามเอกสารดังต่อไปนี้ สรุปง่ายๆข้อกกับข้อขอเนี่ยคืออนุสัญญาระหว่างไทยกับสยามนะฮะ ทุกฉบับเลยตั้งแต่ปี19 1893 1907 1904 1907 ซึ่งมันมีการปักปันเขตแดนกันมาเรื่อย เพราะฉะนั้นให้ยึดไอ้ตัวนี้นี่คือข้อหนึ่งเขาบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าบังเอิญนะข้อคอเนี่ย ผมขีดไว้เนี่ย นะเขาเขียนไว้ว่านะแผนที่ที่จะทำขึ้นตามผลให้ยึดตามแผนที่ที่จะทำขึ้นตามผลการปักปันเขตแดนของคณะกรรมการปักปันเขตแดนปี 1904 1907 นะและเอกสารที่ยื่นปี 1904 และ 1907 นี่คือคศหมด เขาพูดแค่นี้แหละครับข้อคอเนี่ยเขาพูดแค่นี้เขาพูดถึงแผนที่ นะที่เป็นไปตามอนุสัญญาที่ว่านี้ มีตรงไหนเขาบอกว่าแผนที่สเกล 200,000 มีไหมครับ คำว่าแผนที่ก็คือเส้นเขตแดนที่ลากอยู่นั่นนะ ทีนี้จะเป็นสเกลอะไรในอนาคตจะเปลี่ยนจะอะไรแต่ขอให้เป็นเส้นเขตแดนเส้นนี้ที่อยู่ในแผนที่นี้ ส่วนสเกลจะละเอียดลงมันก็ยิ่งดีขึ้นถูกไหมครับ ตามหลักการที่เจรจากันไว้ว่าลากกันตามสันปันน้ำ สรุปแล้วท่านฟังครับข้อหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีตรงไหนระบุเลยว่าต้องเป็นแผนที่สเกล1:200,000เท่านั้นไม่ได้ระบุอย่างนี้ ภาพรวมของข้อหนึ่งก็คือให้เป็นไปตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสที่เคยปักปันเขตแดนกันมาก่อนซึ่งมันก็ใช่ ไม่มีใครปฏิเสธแล้วครับตรงนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นต่อให้ฉีก MOU 43 ไปแล้วก็ต้องยึดหลักนี้เหมือนเดิม ไม่ยึดหลักนี้แล้วจะยึดหลักไหน จะเอาอะไรเป็นหลักในการเจรจา เพราะการฉีก MOU 43 นี่มันในข้อหนึ่งเนี่ยที่อ้างว่าไปเอื้อประโยชน์ให้ใช้แผนที่1:200,000นี่อันนี้พูดเกินไป ในสนธิสัญญาไม่ได้บอกว่าเป็น1:200,000หรือเท่าไหร่แต่เขาพูดถึงแผนที่ที่ลากเส้นประมาณนี้ สเกลเดี๋ยวคุณไปว่ากันไงแล้วแต่ครับซึ่งตรงเนี้ย ในการประชุมครั้งหนึ่งรู้สึกจะเป็น53ถ้าจำไม่ผิด ไทยเสนอนะครับว่าให้ใช้แผนที่สเกล1:200,000โดยอ้างอิงแผนที่ ของ สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสที่ว่านั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ1:200,000หรือ 50,000 อะไรเลยครับ เราอ้างอิงแบบนั้นแต่ขอให้เป็นแผนที่1:50,000แล้วเราทำบันทึกเอาไว้ใน MOU เพราะ MOU คือบันทึกการประชุม ใครว่าอะไรอย่างไรก็ว่าไปแล้วการบันทึกต้องยินยอมนะครับทั้งสองฝ่าย ปรากฏว่าบันทึกนี้โอเคครับเราเป็นคนนำเสนอกัมพูชายังไม่เห็นด้วยแต่ก็ยังไม่ปฏิเสธ เราก็บันทึกเอาไว้แบบนั้น สุดท้ายท่านฟังครับถ้าฉีก MOU 43 อะไรจะเกิดขึ้น ถามว่าสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสยังต้องใช้ไหม ก็ต้องใช้ไอ้แผนที่ฉบับนั้นซึ่งมันมี1:200,000อยู่ตอนนี้ก็ต้องใช้ แต่จะไม่มีบันทึกที่บอกว่าขอเปลี่ยนเป็น1:50,000จะไม่มีอันนี้เพราะว่าเป็นบันทึกการประชุมใน MOU 43 ถ้าฉีกมันก็จะเหลือแผนที่ของฮุนเซน1:200,000เท่านั้นเข้าใจไหมครับ นอกจากนั้นท่านผู้ฟังครับอ่ะยังมีอีก นะ MOU 43 เนี่ยนะยังมีข้อที่ต้องพูดถึงกันอีก นะในข้อ5อ่ะ ข้อ5ท่านผู้ฟังครับเขาบอกว่าไงฮะ นะครับเดี๋ยวนะห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรในพื้นที่ทับซ้อน อ่ะผมขยายให้ดูขยายได้ไหมไม่ได้ท่านดูดีๆฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่การสำรวจตลอดแนวเส้นทางร่วมกันไป อย่างมีประสิทธิผลหน่วยงานของรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านั้นจะงดเว้นการดำเนินการใดๆที่มีผลในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและพื้นที่ชายแดน ซึ่งถ้ายกเลิกข้อนี้ ยกเลิก MOU 43 ก็ต้องยกเลิกข้อนี้ด้วย การกระทำใดๆของกัมพูชา ที่ภูมะเขือ หรือการสร้างอนุสาวรีย์ตาทมตาอมนั่นน่ะ หรือเอาตลาดเข้ามาในลักษณะลุกล้ำเข้ามาในนี้ซึ่งมันผิด MOU 43 ข้อ 5 ทั้งหมด ถ้าเราฉีกตัวนี้ ฮุนเซนสบายเลยครับ เพราะไม่มีหลักฐานแล้วการละเมิดสัญญานี่ ถูกหมดแล้วการที่เราไปทุบของเขาทิ้งเนี่ย เราจะเอาหลักฐานอะไรมายืนยันนี่อีกหนึ่งอันที่ฮุนเซนอยากให้เลิก เข้าใจไหม นอกจากนั้นครับข้อ8อันนี้ชัดเจนนะท่านฟัง ข้อ8นี่มันพูดสั้นๆแต่ว่านัยยะมันเยอะท่านฟัง ข้อ8นี่เขาบอกว่า นะในการระงับข้อพิพาทใดๆ นะที่เกิดจากการตีความเนี่ยที่ว่านี้นะคือเรียกว่าเกิดจากการปักปันเขตแดนเนี่ยแหละครับ นะครับ ให้ทำการโดยสันติวิธี โดยการปรึกษาหารือและเจรจา หมายความว่าไงนะ การระงับข้อพิพาทใดๆหรือการคุยเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ย ให้เป็นไปโดยสันติวิธีปรึกษาหารือและเจรจานั่นหมายความว่า ก็ต้องเจรจาภายใต้กรอบของ MOU 43 ใช่ไหมครับซึ่งกรอบ MOU 43 ข้ออื่นๆนี้ท่านฟังครับ มีไหม เนี่ยฮะข้อ1เนี่ย ข้อ2เนี่ยชัดเจนมากเขาบอกให้มีคณะกรรมการจัดการจัดทำเขตแดนนู่นนี่นั่น JBC อะไรที่ว่าเนี่ย ในการเจรจาเพราะนั้นตรงนี้ครับข้อ8ประกอบกับข้อ1เนี่ยเขากำลังบอกว่า ถ้ามีความขัดแย้งใดๆให้เจรจา นะครับให้ปรึกษาหารือกันในระหว่างไหนในระหว่างข้อ1ก็คือคณะกรรมการต่างๆที่ตั้งขึ้นไว้ตาม MOU 43 หมายความว่าไงครับหมายความห้ามเอาไปขึ้นศาลโลก นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ฮุนเซนมันอยากจะฉีก เพราะมันต้องการศาลโลกศาลโลกมันได้เปรียบเพราะมีคำพิพากษาเก่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนำมาซึ่งความต้องการของฮุนเซนทั้งสิ้นนี่นะครับต่อมาก่อนหน้านี้ก่อนที่ไอ้พวกเปรตนี่มันจะออกมาบอกว่ายกเลิก MOU 43 ฮุนเซนมันยกเลิกก่อน พลั้งปากพูดในวุฒิสภาของมันเองตั้งแต่วันที่2มิถุนายน68นะครับบอกว่า MOU 43 เนี่ยล้าสมัย นะครับใช้ไม่ได้อีกต่อไปใช้มาแล้ว25ปียังเจรจากันไม่ได้ต้องฉีกทิ้ง มันว่าอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นท่านมังครับเนี่ย บรรดาไอเด็กไอลูกสกอยทั้งหลายนี่ รับลูกคุณเซ็นกันมาเจตนาไม่เจตนากูก็ไม่รู้ นะตั้งแต่นั่นแหละครับเนี่ยฮะลูกชายนายเนวินใช่ไหมครับมานี่พรรคไอ้ป้อมและนี่พรรคก้าวไกลไอ้พรรคประชาชน ยกเลิก MOU 4344 นะฮะมันก็จะยกเลิก3ข้อที่ว่านั้น 1สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสแผนที่1:200,000ยังไงมันก็ต้องอยู่ ฉีก MOU 43 แล้วไอ้นี่ยังอยู่ แต่ที่ยกเลิกไปคืออะไรครับ ที่เราบันทึกทำความเข้าใจเอาไว้นะ ว่าเราจะใช้1 ต่อ 50,000นั่นแหละครับจะหายไป จะเหลือแต่1 ต่อ 200,000ที่ฮุนเซนต้องการ อันนี้เราไม่ได้ทำลายนะ แผนที่1 ต่อ 200,000 ใดๆอย่างที่เขาโฆษณากลายเป็นว่าเราไปทำลาย1 ต่อ 50,000 ที่เราเคยทำบันทึกเอาไว้ใน MOU 2 ภูมะเขือ นะครับที่มันล้ำดินแดนสร้างนะครับเรียกว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆนานาวัดวาอารามที่สร้างเข้าไปในเขตที่ตกลงเนี่ย ผิด MOU 43 หมดเลยข้อ 5 ห้ามสร้างอะไรในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นมันต้องการฉีกไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียหายนะครับ ไม่งั้นกัมพูชาจะถูกฟ้อง ข้อหาลุกลานผิด MOU ข้อ 3 ข้อ 8 ครับการเจรจาตกลงใดๆให้เป็นไปในเนี่ยการปรึกษาหารือ ก็คือในคณะกรรมการคือเนี่ยพูดง่ายๆว่าเจรจากันในระ